วันนี้มาสรุป one day trip เพชรบุรี 2026 ค่ะ เริ่มต้นด้วยความสิริมงคลกับวัดมหาธาตุค่ะ หลังจากนั้นข้างๆวัดค่ะเป็นตลาดสดริมน้ำนะคะ มี street art เยอะมากให้ถ่ายรูปค่ะ รวมถึงอาหารอร่อยๆ แปลกๆนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขับรถไปกันต่อนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ ที่นี่คือผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นหัวใจของธรรมชาติฝั่งตะวันตก มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และอ่างเก็บน้ำอันกว้างใหญ่ค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนล่องเรือค่ะ กางเต็นท์เดินป่าดูนกถ่ายภาพหรือเป็นสายแคมปิ้งก็ได้ค่ะ วิวเลือกมาล่องแก่งค่ะกับครอบครัวไม่ว่าคุณจะเป็นสายผจญภัยหรือสายแคมปิ้งหรือสายธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ที่นี่มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ เล่นน้ำกันเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ต้องหาของกินหน่อยค่ะ วิพามาตลาดริมน้ำจามจุรีค่ะ เป็นตลาดริมน้ำที่เรียบง่ายค่ะ อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ และมีของกินพื้นถิ่นอยู่เยอะมากค่ะ แทบไม่มีพลาสติกอยู่เลยค่ะทุกคน คือเขาพยายามอนุรักษ์นะคะ และรักษาเขาเรียกอะไรความเป็นธรรมชาติถึงที่สุดค่ะ ถ้ามานะคะจะสัมผัสถึงกลิ่นอายของวิถีชุมชน แล้วก็รอยยิ้มสดใสของคุณพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ตลาดริมน้ำจามจุรีมากกว่าตลาดคือความสุขเล็กๆ ที่รอพี่ๆมาเยือนนะจ๊ะ